สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชม ทางช่องพระย่อยบ้านบ้าน Channel นะครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ได้นำเหรียญมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันอีกเหรียญหนึ่งนะครับ นะเหรียญพระอุปจาสุขนะครับ วัดควนเถียนะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับ สำหรับเหรียญนี้หันข้างนะครับนะอยากทราบว่าเหรียญที่นำมาลงนี้นะครับนะเป็นเหรียญแท้หรือเหรียญไม่แท้ยังไงนะครับนะ หากเป็นเหรียญแท้ราคาเล่นเช่าหากันอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะครับ รบกวนพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ท่านที่มีความรู้คอมเมนต์นะครับให้คำแนะนำนะครับนะกันมาได้ใต้คลิปนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับนะ ว่าจะทดลองล้าง ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับนะ ดูจากในช่อง YouTube นะครับนะ ว่าเขาเอา ผงชูรสนะครับกับน้ำอุ่นๆนะครับนะ แล้วก็เหรียญนี้ขึ้นสนิมเขียวเต็มเลยนะครับนะเพราะว่านานนะครับนะ นานแล้วนะครับ ไม่ได้ทำความสะอาดนะครับนะก็เลยว่าจะทำคลิปนะตอนล้างให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับนะ ยังไงรบกวนนะครับนะคอมเมนต์กันมาได้นะครับ และทุกคนที่คอมเมนต์และให้ความรู้กันเข้ามาแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับนะ สำหรับเหรียญนี้นะครับนะเป็นเหรียญที่ไม่ค่อยเห็นนะครับนะ เหรียญหันข้างนะครับนะ ถ้าพูดเป็นภาษาบ้านๆก็เหรียญตาหลวงสุขนะครับวัดควนเถียนะครับ นะ ไม่ค่อยจะเห็นนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ จะแท้ไม่แท้ยังไงรบกวนพี่ๆเพื่อนๆท่านที่มีความรู้นะครับ ให้คำแนะนำให้คำติชมเข้ามาได้นะครับยินดีรับฟังทุกๆท่านนะครับนะ อันนี้ด้านหน้านะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับ ดูด้านขอบก่อนนะครับสนิมเยอะเลยนะครับนะ เดี๋ยวว่าจะทดลองล้างนะครับน้ำอุ่นกับผงชูรสนะครับดู ว่าจะออกยังไงนะครับนะออกหมดหรือเปล่านะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับด้านหลังสึกไปเยอะเลยนะครับ ถ้าเกิดเหรียญนี้เป็นเหรียญแท้นะครับนะราคาเล่นเช่าหากันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับนะ อ่าเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์นะครับนะจะลองล้างดูนะครับนะเหมือนที่ดูในช่อง YouTube นะครับ ว่าสนิมเขียวจะออกนะครับนะอย่างที่เขาทำให้ดูหรือเปล่านะครับ เตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับน้ำอุ่นๆนะครับ แล้วก็ ผงชูรสนะครับนะผงชูรส เดี๋ยวคัตเติ้ลบัตนะครับคนหน่อยหนึ่งนะครับ นี่นะครับเหรียญนี้นะครับนะที่เป็นสนิมนะครับนะสนิมเขียวนะครับ จะลองล้างดูนะครับนะ นะ ล้างผิดวิธียังไงหรือว่าล้างถูกวิธีก็แนะนำเข้ามาได้นะครับหรือมีวิธีที่ดีกว่านะครับ รบกวนพี่ๆเพื่อนๆนะครับแนะนำเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวลองล้างดูนะครับนะน้ำอุ่นนะกับผงชูรสนะครับนะ เดี๋ยวลองเอาเหรียญใส่ลงไปนะครับ ขอบขอบเหรียญจะเริ่มเป็นสีฟ้านะครับนะจะเริ่มออกเป็นสีฟ้าแล้วนะครับนะ เพิ่งจะแช่ไปได้นะครับนะแป๊บเดียวนะครับ นะ รู้สึกว่าจะได้ได้ได้ผลนะครับเป็นอย่างดีนะครับสำหรับน้ำอุ่นนะครับกับผงชูรสนะครับ เพราะเมื่อกี้นะครับเหรียญนี้นะครับสนิมเขียวนะครับเต็มเลยนะครับ นะ เดี๋ยวมาพลิกดูนะครับด้านหลังนะครับนะด้านหลัง ว่าเป็นยังไงนะครับนะขอบน้ำเป็นสีเขียวเลยนะครับโอ้โห เพราะที่ได้ดูในช่องนะครับ YouTube เขาบอกว่า สนิมเขียวนะครับนะจะ กินกัดกินเนื้อพระนะครับนะ ต้องล้างออกนะครับนะต้องเอาออกเพราะถ้าไม่งั้นเหรียญ จะเสียนะครับนะเหรียญจะเสียหมดนะครับ แต่ล้างแบบนี้ถูกวิธีหรือว่าดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับหรือว่ายังมีวิธีที่ดีกว่านี้นะครับนะก็รบกวนพี่ๆเพื่อนๆนะครับท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วนะครับนะทางช่องพระยอดบ้านบ้าน Channel ก็ให้คำแนะนำเข้ามาได้นะครับ ไม่ถึงห้านาทีนะครับรู้สึกว่า สนิมเขียวนะครับจะออกเกือบหมดนะครับเกือบหมด ยังมีอยู่ในซอกเล็กๆนะครับอีกนิดหน่อยนะครับนะ รู้สึกว่าน้ำอุ่นนะครับกับผงชูรส จะได้ประสิทธิภาพมากนะครับนะแต่ไม่รู้ว่าจะถูกวิธีหรือเปล่านะครับนะ เดี๋ยวเอาเหรียญขึ้นมานะครับนะทำความสะอาดนะให้แห้งนะครับนะเดี๋ยวมาชมกันอีกนะครับนะเพราะเมื่อกี้ติดสนิมเขียวนะครับพี่ๆเพื่อนๆอาจจะดูไม่ชัดนะครับ นะแท้ไม่แท้ยังไงก็แนะนำเข้ามาได้นะครับ และอย่าลืมนะครับนะหากถูกใจนะครับทุกๆคลิปที่ได้ทำลงไปนะครับฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่จะนำพระนะครับนะมาลงให้ชมกันอีกนะครับ พี่ๆเพื่อนๆจะได้แนะนำกันนะครับนะว่าเป็นพระแท้พระไม่แท้นะครับพระเก่าหรือเป็นพระใหม่ยังไงนะครับ นะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับอตอนที่ทำความสะอาดนะครับนะเช็ดให้แห้งก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับ มาดูกันนะครับหลังจากที่ล้างนะเสร็จ แต่ก็ไม่ค่อยจะเรียบร้อยสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็สนิมเขียวก็ได้ออกออกไปเยอะเลยนะครับ อาจจะมีอยู่บ้างนะครับนะในซอกเล็กๆนะครับนะที่ยังไม่ออกนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ค่อยล้างซ้ำอีกสักทีนะครับนะ นะนำมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูกันนะครับนะล้างสนิมเขียวออกนะครับเพื่อจะได้ดูกันชัดๆนะครับว่า พระเหรียญนี้นะครับนะเป็นพระแท้หรือพระไม่แท้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับนะอยากให้ เหรียญนี้นะครับและทุกๆเหรียญนะครับนะของตาหลวงสุขนะครับนะเป็นที่รู้จักของคนนะครับนะ ทั่วประเทศนะครับนะหรือว่าทั่วโลกนะครับเพราะเป็นอีกเกจิหนึ่งนะครับนะที่ ชาวบ้านให้ความเคารพนะครับแล้วก็เป็นที่ศรัทธาของชาวบ้านนะครับนะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับว่าหลังจากล้างแล้วนะครับจะเป็นยังไงด้านขอบนะครับนะ ออกเป็นสีแดงเข้มนะครับนะ หรือว่าสีอิฐนะครับนะ เรียกไม่ถูกยังไงก็ขออภัยนะครับนะ แท้ไม่แท้ก็รบกวนพี่ๆเพื่อนๆนะครับให้คำแนะนำเข้ามาได้นะครับนะ นะด้านหลังสึกไปเยอะนะครับนะ สนิมเขียวก็ยังออกไม่หมดนะครับ ยังไงก็ฝากอีกครั้งนะครับอย่าลืมนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ จะได้ทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปมาลงให้ชมกันอีกนะครับนะ และขอบคุณอีกครั้งสำหรับพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านที่ให้ความรู้นะครับความคิดเห็นเข้ามานะครับ นะทั้งที่บอกว่าพระแท้ทั้งที่บอกว่าพระไม่แท้นะครับ นะที่ให้ความคิดเห็นเข้ามานะครับขอบคุณมากๆนะครับนะ อยากให้พี่ๆเพื่อนๆหลายๆท่านได้ชมนะครับนะได้ติชมกันนะครับ นะ ด้านขอบสนิมเขียวยังออกไม่หมดนะครับ ลึกๆนะครับนะอยากให้ เหรียญตาหลวงสุขนะครับทุกๆเหรียญทุกๆรุ่นนะครับ เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางนะครับเป็นที่รู้จักของคนทั้งประเทศนะครับนะ เพราะเป็นอีกเกจิหนึ่งนะครับนะ ที่ มี ชาวบ้านมีความศรัทธานะครับนะอย่างมากนะครับนะ และทุกๆเหรียญนะครับนะทุกๆรุ่น ที่ ใคร ที่ได้บูชานะครับได้ห้อยคอนะครับ จะเป็นที่หวงแหนนะครับนะจะเป็นที่รัก นะ ของคนคนนั้นนะครับนะ ถือว่าเป็นสุดยอดของเหรียญนะครับนะสุดยอดของเหรียญนะครับ อีกเหรียญหนึ่งนะครับ นะ ที่ได้ทำช่อง YouTube ก็เพื่อที่จะเผยแพร่อยากให้ทุกๆคนที่เข้ามาชม ได้รู้จักนะครับตาหลวงสุขวัดควนเถียนะครับ นะ แต่เรื่องเหรียญนะครับที่อยู่ในมือจะเป็นเหรียญแท้หรือเหรียญไม่แท้ก็รบกวนพี่ๆเพื่อนๆนะครับ นะบอกกันมาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับและขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับนะที่ให้ความเห็นความรู้กันเข้าเข้ามานะครับนะ นะใต้คลิปนะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับทุกๆท่านแล้วเจอกันในคลิปใหม่ต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ